ทุกคนสบายสบายครับ Beverly Hill Park ทุกคนจ๋าเนี่ยที่พักเลิศเดี๋ยวเราพามาดูข้างหลังไหม อวดบรรยากาศแบบสงบมีความเป็นส่วนตัว Garden by the Bever Beverly นะฮะ กลางวันจะเป็นบรรยากาศสวนทุกคนนี่ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวเราไปด้านหน้าไหม เห็นไหมกระจกสวยมินิบาร์พร้อมเตียงนอนสบายครบครันอุปกรณ์สุขภัณฑ์ พามาดูกันด้านนอก เก็บบรรยากาศกันทุกคน มีล็อบบี้นะฮะยิ่งใหญ่อลังการทุกคน นี่จ้า นี่ฮะบรรยากาศสบายๆตอนเช้าก็จะมีใครทานอาหารเช้าก็ จะมีบริการฮะทุกคนนี่แม่ปิงห้องอาหาร coffee shop นะฮะว้ายทุกคนมีเสียงเพลงด้วย เลิศมากเลย จะมีบรรยากาศแบบร้องเพลงสดๆเลยนะครับทุกคน นอนสบายมากแล้วก็ความปลอดภัย นะฮะสงบ เห็นวิวเดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนเอ๊ะตรงนี้เขาเปิดไฟเห็นพระไหมฮะคุณคุณพี่ข้างบนเขานี่เขาเห็นพระไหมถ้าเกิดเราถ่ายตอนนี้ไม่เห็นเหรอเขาไม่ได้เปิดไฟเหรอฮะอ๋อ แต่ตอนกลางวันจะเห็นสวยมากทุกคน จากตรงนี้มุมนี้จะเป็นเขาวัดคีรีวงศ์วัดเขากบเลยประมาณเนี้ยพระพุทธรูปสวยมากเป็นเจดีย์ทองอร่ามทุกคนจ๋า นี่ Beverly Hill Park ทุกคนจ๋ายังกับอยู่เมืองนอกนะครับเลี้ยวขวาอย่างที่บอกไปเทศบาล และตึกแบบวอชิงตันนะแบบอยู่เมืองนอกเลยแล้วก็ถ้าเกิดตรงนั้นเทศบาลใช่ไหมก็สามารถไปถนนมาตุลงตุรีเข้าเมืองไปสวรรค์ประชารักษ์หรือถ้าเกิดไปมาตุลีฝั่งบนหน้าโรงเรียนนครสวรรค์เทคนิคนครสวรรค์ก็จะไปเอ่อเส้นถนนมาตุลีสิบสี่ สิบแปดที่ขึ้นไปวัดคีรีวงศ์ได้ทุกคนจ๋านี่ค่ะ ตรงนี้จะไปเขาบอกสุสานจีนไงกลางวันนะฮะทุกคนแต่นี่มันมืดแล้วอ่ะทุกคน อ๋อนั้นไงเห็นเจดีย์ทองอยู่เห็นไหมเห็นอยู่นะเห็นอยู่ถ้าเกิดมองด้วยตาจะเห็นอยู่ค่ะทุกคนแต่อาจจะไม่ไม่เหลืองอร่ามเหมือนตอนกลางวันนี่คือชิกุชิกุไทยแลนด์นะฮะร้านไก่ทอดเกาหลีแล้วก็อาหารเกาหลีด้วยทุกคน รสมาก นะฮะเป็นแนวแบบเกาหลีนะจ๊ะไอ้เราก็ลืมดูที่กล้องมัวแต่ไปมองด้วยสายตาตัวจริง <coughs> มืดฮะ ป้ายจะมืด เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งเพื่อจะบอกต่อว่ามาพักที่นี่มานอนที่นี่มีร้านอาหารเกาหลีคาเฟ่เกาหลีแล้วก็อาหารจานเดียวแบบแนวอาหารเช้าด้วยค่ะนี่เดินตรงไปก็จะเป็นวัดไทรใต้ค่ะทุกคนมีหลวงพ่อทงหลวงพ่อทวดแล้วก็หลวงพ่อโตด้วยนะครับทุกคนนี่ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนี่ป้ายโรงแรมอยู่ด้านนี้ค่ะ อาจจะมองด้วยสายตาจะชัดกว่านะครับยามค่ำคืนราตรีนี้ทุกคน นี่คือเมืองสี่แควแห่มังกรทุกคนจ๋าให้เห็นบรรยากาศสดๆโรแมนติกแบบนี้นะครับอยากให้ทุกคนมานครสวรรค์นะฮะเมืองที่เป็นประตูสู่ภาคเหนือทุกคน นะฮะหลายๆอำเภอดังมากอำเภอชุมแสงก็เคยไปงานงิ้วนะฮะไปตาคลีโอ้โหตาคลีนี่บรรยากาศดีมาก นะฮะแล้วก็นครสวรรค์ปากน้ำโพแห่งนี้ฮะทุกคนนี่สามารถเดินทะลุถึงกันไปข้างหลังเป็นสวนการ์เด้นได้เลยทุกคนครับนั่นหาชิคุไทยแลนด์นะฮะทุกคน เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่ม นะฮะมีความเป็นส่วนตัวสงบบรรยากาศแบบ โรแมนติกเลยค่ะทุกคนจ้ะนี่ฮะ นี่จ้า